กลัวมันเอง อะไรอะไรก็ระแวงหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ว่ากูนึกว่ารถอะไรมาไอ้สัตว์นึกว่ามาด้านหลังอะด้านหน้าพ่อมึง เฮ้ยมึงเอากระสุน VSS ดิเนี่ยมึงเก็บมึงตุนไว้เยอะเลย ก็ตุนดิซัด เดินไปเลย มึงเอารถตามมาเดี๋ยวกูเปิดก่อน มาละ แน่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  ร้อย เดี๋ยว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 อีก50 วิใช่ไหม มาเก็บตัวนี้แป๊บ โอ้ยเกาะสามไอ้เหี้ยกูยิงแตกเลยพ่อ ไปไปเถอะแป๊บซี่กูสี่อันอะไม่ต้องห่วง เชี่ยแม่ง เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย airdrop airdrop นายมีคนเอาไปแล้ว เกาะสาม ร้อย เอา เอ้ยมี กูมีรถแรงกระแทก เออ เอา เก็บเสียงมาโอเคเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลยด่วนเลย โอ้โหวง สลับรถสลับรถ สลับรถ พอแล้วพอแล้วไปเลย ไอ้สัตว์โคตรปั่น เหี้ย โคตรปั่น ไปเลยไปไหนละ ไม่เปลี่ยนไม่ สาม สามหนอ ไอ้สามหนอ ลูกอ่อนใจอ่ะ เข้าวงรอเข้าบ้านบ้านแดง สัตว์ขึ้นยาก มึงไม่ขึ้นอีกทางนึงว่าไอ้เหี้ย เข้าวง เข้าวง เข้าวงก่อน เออ ยิงยิง อ๋อ เออ บ้านหลังเล็กอะเล็กสุดเลย อัน ไอ้เหี้ยแม่งอันตรายไป โอ้ยพ่อมึง บูมเนี่ยได้ตกจากรถอีเนาะ เอ้ยโบนัสเปลี่ยนรถไหม เดี๋ยวค่อยโอ้ย จอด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  ยัง กระเป๋าสาม รถแม่งไม่มีเกาะกำบังเลยอะด้านหน้ามี airdrop อีกอะ เออนั่นนะ หันขวาหันขวาหันขวา เออ กูกลัวแม่งมีคน นักล่านักล่า อ๋อ ใครเอา airdrop อยู่ไหน airdrop อยู่ไหน แต่มันไม่มีที่กำบังไง อืม มึงก็เอา VSS ไปกันกูดีไอ้สัส โอ้ ไอ้ MK4 ว่ะแล้วก็ชุดอันหน้ามึงเอาชุดไปอีก เออชุดกิลลี่ อันนี้โอ้โหระยะหวังผลแม่งแรงโหดเกินไอ้เหี้ย กูเอาสไนมาสองอันเลยอะ เหี้ย จอดตรงนี้ก่อนก็ได้ นู่นเนี่ยรถด้านหน้าเราเนี่ย เฮ้ยแต่กูเอาสไนมานะเอาสไนมาสองอันเลยนะเว้ย เออ ก็มันเป็น MK4 อ่ะมึงหลบหลบในบ้านหลังนั้นก็ได้ เข้าวง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากูเอาเปลี่ยนกันนี้ MK4 อ่ะ ไหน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  ไม่ใช่ไอสัตว์นู่นนู่นด้านหลัง หรือว่าเราเข้าวงแม่งเลยเข้าวงแม่งเลย เอาสไนมาสู้สองอันเนี่ย เออ เออมั่นใจ มึงจงมั่นใจกับกู ยังไงมึงก็มีชุด ghillie แล้วพร้อมกับ VSS อ่ะอ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังเนี่ย เฮ้ยแม่งคนคนคน โอ้ยเหี้ยโคตรแรง ช่วยไม่ได้เลย <laughs> อีกรอบอีกรอบอีกตายสัตว์ ก็ตอนแรกก็คิดอยู่ <laughs> เปลี่ยนปุ๊บ MK4 ก็อยากลองไง มันแรงไหม เรียบร้อยดิ M24 เหรอ ดูงี้นะเอา AK มาไอ้สัตว์ ถือว่าเป็นการทดสอบและทดสอบที่ผิดพลาด